สวัสดีค่ะ พจน์มีคำถามจากน้องคนหนึ่งถามว่า ทำงานที่อเมริกาเนี่ย ให้เงินค่าแรงยังไง เป็นรายเดือนไหม รายวันไหม แล้วรายชั่วโมงเขาคิดยังไง เพราะว่าน้องเคยได้ยินว่าที่อเมริกาเนี่ยจ่ายค่าแรงทำงานเป็นรายชั่วโมงนะ ใช่ค่ะ เขาจ่ายค่าแรงเป็นรายชั่วโมง ทุกงานเลยทุกงานเลย เพียงแต่ว่าการจ่ายให้เนี่ยนะ ก็มีแตกต่างกันไป เช่น บางคนเขาก็รับเป็นรายชั่วโมงแบบถ้าทำถึงจะได้ ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้ บางคนก็ได้เป็นรายชั่วโมง คือทุกคนได้เป็นรายชั่วโมงหมดแหละ แต่เขาจะรับเป็นกรณีว่า ถ้าทำถึงจะได้ ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้ อันเนี้ยอย่างป้าโอ๊ตไง ทำวันไหนก็ได้ตังค์ วันไหนไม่ทำก็ไม่ได้ตังค์ แล้วไม่มีสวัสดิการนะ ลักษณะอย่างนี้คือทำด้วยตัวเองเป็นของตัวเอง เป็นลักษณะว่าทำแล้วขึ้นตรงกับบริษัทแล้วเป็นการรับแบบที่ไม่มีสวัสดิการเนี่ยมีไหมโบ๊ทไม่รู้นะ ไม่รู้ สิ่งที่โบ๊ทรู้มาใหม่คือมีอาชีพที่เป็นลักษณะเหมือนรับงานทำแต่ไม่ขึ้นตรงกับสังกัดใดเลยเนี่ย อย่างเช่นพยาบาลที่เขาเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆ อันนี้โบ๊ทรู้มาจากผู้ชายที่เขาจ้างโบ๊ททำงานทำความสะอาดห้องให้เขาอะนะ เขาพูดถึงว่าพยาบาลที่เดินทางไปทำงานในสถานที่ต่างๆ ตามที่มีมาเนี่ย เขาจะไม่ได้ขึ้นตรงกับโรงพยาบาลใดๆ แต่โบ๊ทก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขารับงานแบบไหนนะ เขาจะได้เงินที่สูงกว่า ทำงานประจำอยู่กับโรงพยาบาล แต่เขาจะไม่มีสวัสดิการใดๆเลย แล้วก็เหมือนป้าโอ๊ตคือ ถ้ามีงานก็ได้เงิน ถ้าไม่มีงานก็ไม่ได้เงิน อันนี้ก็คือหนึ่งอันนะ แล้วก็เป็นลักษณะที่ทำงานบริษัทขึ้นตรงกับบริษัทหรือองค์กรใดองค์กรหนึ่ง เขาจะตกลงกันว่าจะจ่ายค่าแรงทุกหนึ่งสัปดาห์ทุกสิบห้าวันอะไรก็ว่าไป เขาก็จะคำนวณตามชั่วโมงที่ทำในแต่ละวัน แล้วก็คิดไปว่าเออเจ็ดวันสิบห้าวัน แล้วเขาก็จะจ่ายทีนึง ก็คือโอนเข้าบัญชีธนาคารหรือจ่ายเช็ค หรือจ่ายเงินสดก็ตามตกลง ก็มีอีกอันนึงก็คือเหมือนมิเตอร์ จะรับเป็นเงินเดือนคือได้ค่าแรงเป็นชั่วโมง เป็นรายชั่วโมงหมดเลย คือเขาจะคำนวณค่าแรงตามชั่วโมงที่ทำแล้วก็คิดไปว่าทำงานหนึ่งวันเนี่ยกี่ชั่วโมงหนึ่งเดือน คิดเป็นกี่ชั่วโมง แล้วก็คำนวณมาว่าเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะ ฐานเงินเดือนของอาชีพแต่ละอาชีพอ่ะ อันนี้ก็คือการรับเงินค่าแรงของอเมริกาว่าเป็นยังไงนะ นี่คือส่วนที่โบ๊ทรู้นะ การลางาน การลางานเนี่ยที่โบ๊ทรู้มานะ ก็จะเป็นลักษณะว่า ลา ไม่ต้องรอสามวันเจ็ดวัน คือเขียนอีเมลแจ้งหัวหน้าว่าเออฉันจะหยุดนะ ก็ออกมาได้เลย อันเนี้ยก็คืออย่างบริษัทของมิสเตอร์เนี่ย แต่บริษัทของเพื่อน เพื่อนบอกว่าฉันน่ะต้องแจ้งล่วงหน้าเจ็ดวัน เหมือนที่ไทยอย่างเงี้ยโป๊ดคิดว่าก็อยู่ที่แต่ละบริษัทเขามีนโยบายแบบไหนยังไง แล้วแต่ละบริษัทก็มีสวัสดิการไม่เหมือนกันแตกต่างกันไปนะ โดยรวมๆแล้วเนี่ยรายได้อะดีกว่าที่ไทย เพราะว่าค่าเงินของที่เนี่ยเขาสูงกว่าในทางเดียวกันคือค่าใช้จ่ายก็สูงเหมือนกันไง เพราะข้าวของเขาอ่ะก็คิดเป็นเงินของอเมริกันไม่ได้คิดเงินไทยเราไม่ได้ทำงานเงินอเมริกันแล้วไปใช้ที่ไทยไงนึกออกปะถ้าเราทำงานเราได้เงินเป็นอเมริกันแล้วเราไปใช้ที่ไทยเอออย่างเงี้ยมันเยอะนะ ยกตัวอย่างเช่นคนที่เขาทำงานโดยที่ไม่ต้องอยู่ประจำที่ก็ได้อย่างเงี้ยเขาไปทำงานที่ประเทศไหนก็ได้สมมติเขาไปอยู่ที่ไทยอ่ะฝรั่งเขาไปอยู่ที่ไทย แต่เขาอ่ะทำงานให้กับบริษัทที่อเมริกาแล้วเขาก็รับเงินเป็นเงินอเมริกาอย่างเงี้ยแต่เขาไปใช้เงินที่ไทยเอออย่างเงี้ยมันก็เยอะนะแค่นี้พอจะเข้าใจนะ ขอบคุณทุกคนที่มาฟังนะคะแล้วมีอะไรที่บดคิดว่าน่าสนใจสำหรับใครๆหลายคนที่ไม่รู้อ่ะแล้วคุณได้มาฟังอ่ะโบทจะเอามาเล่าให้ฟังอีกนะคะ ไปละบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ